สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมายอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะมายก็อยู่ที่หน้าร้าน BARBACOA ค่ะทุกคนนี่ ร้านนี้นะคะเป็นร้านชูรัสโกนะทุกคนเป็นอาหารสไตล์แบบบราซิลนะคะ ก็คือจะเสิร์ฟมาในแบบไม้บาร์บีคิวแบบแท่งใหญ่ๆนะ ก็คือจะเอาเนื้อเนี่ยไปเสียบกับแท่งเหล็กนะคะ แล้วเขาก็จะมีกรรมวิธีในการ อ่าย่าง ก็คือโรยเกลือแล้วก็ใส่พวกเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ แล้วก็ไปย่างรมควันนะทุกคน พอดีว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดของพี่รุยนะคะ ก็เลยพาพี่รุยมาเลี้ยงเลย <laughs> จริงๆอ่ะเป็นร้านเนื้อที่มายชอบจริงๆมายเคยไปกินแล้วที่สาขาชิบูย่านะอันนี้ที่มาเนี่ยมาสาขารปปงหงินะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านเลยดีกว่าหิวแล้วอะไปตามมาตามมา
お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。これ下からアルコール出ますので。お待たせしました。
เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้เป็นสลัดบาร์นะทุกคนของร้านโชลัส อันนี้นะผักที่มายเอามานะ ก็จะมีพวกบรอกโคลีมีอ่าผักสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ มะเขือเทศมันนะคะ แล้วก็มีเห็ดด้วย ก็นี่เครื่องดื่มของเรานะ อันนี้ที่สั่งไปนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ sparkling ราคา หนึ่งพัน เยนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีแอลกอฮอล์จะราคาที่ หกร้อย เยน เจ้าของวันเกิดนะคะ วันนี้พี่ดุยอายุครบ สามสิบสาม ปีแล้ว เร็วๆ วันนี้แต่งตัวหล่อเลย ไอ้คำไป อร่อยปะ
あれ、いただきます。
ฮะさつまいもでしょ、これ。
うん。
美味しい。
BARBACOA はいいよね。サラダも美味しいし。見て。
それ何？
もうわかんないけど、めちゃくちゃうまい。
じゃあ失礼いたします。こちらチキンとソーセージいかがでしょう
お願いします。
一個ずつでいいですか？
はい。
ว้าวโซありがとうございます。นี่นะเขาก็จะมีพนักงานนะคะ มาเสิร์ฟให้แบบนี้นะคะ ที่โต๊ะ
はいよ。
ありがとうございます。ありがとうございます。
どうせ。ありがとうございます。美味しいですか？
อร่อยมาก
いい顔してるね。
อร่อยอ่ะ
ちょっと胡椒が強い感じかな。
うん。そうだね。これは何？リップフライ。
わからない。
私もわからない。
なんか言ってたけどわからない。
อร่อยมากเลยค่ะ โอเค
お客様の分。
โอเคです。大丈夫です。
じゃあ。
พี่คนเสิร์ฟหน้าตาดีมากเลย ありがとうございます อันนี้จะเป็นเนื้อส่วนต่างๆนะคะ ที่เขาจะเอามาเสิร์ฟเรานะ ในคอร์สมีอะไรบ้าง
มี sirloin นะคะ แล้วก็มี special rump steak มี fresh meat วากิว rump แล้วก็มีพวกแบบ garlic steak pepper steak pork loin มี sausage มี grilled cheese แล้วก็มี grilled pineapple นะคะ
อืม เข้ากันมากทุกคนเนื้อกับสับปะรดย่างอ่ะ เนื้อมันแบบจุยซี่อะเนอะมันฉ่ำอ่ะ แล้วเนื้อนุ่มมากคือไม่แข็งแบบ ย่างกำลังดีอ่ะ อืม ที่มายจองมานะเป็นคอร์สนะคะ ประมาณคนละ สี่พันสี่ร้อย เยน แต่ว่าเนี้ยไม่รวมเครื่องดื่มนะ ถ้าเกิดเครื่องดื่มรู้สึกว่าต้องเพิ่มเงินอีกมั้ง ถ้าจะถ้าดื่มแบบพวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยแบบบุฟเฟ่ต์นะ อืม ในคอร์สก็กินได้หมดเลยทุกอย่าง อาหารสลัดบาร์ขนม แล้วก็เนื้อต่างๆนะคะ อร่อยไหม
まあまあ、
<laughs>
まあか。
一番好きは何？
牛肉ですね。
โอ้これが欲しい。อันเนี้ยค่ะ
はい。
อร่อยมากแนะนำนะทุกคนตัวเนี้ย อร่อยมาก
ですか？
はいお願いします。
ないよ。
โอ้ありがとうございますพี่เขาใจดีจัง มันชื่อว่าเนื้อพิคาเนียนะคะ นี่ อืม อร่อยมาก คือมันละลายในปากเลยอะทุกคน อืม อันนี้จะเป็นของหวานต่างๆนะทุกคน เอาอันนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น passion fruit หรือเปล่า ว้าวอันนี้พายสตรอเบอรี่น่ากินจัง ちょっとだけでいいよ。โอเค นี่นะ น่ากินมากเลย อืม อะไรไม่รู้อะครีมครีมราดด้วยสตรอเบอรี่ อืมก็อร่อยนะ อันนี้พายสตรอเบอรี่ อืม อืม อร่อย อืม อร่อย อืม หมดแล้ว นี่すごい Happy birthday ค่ะ
ありがとうございます。
<laughs> 綺麗だね。
違います。ありがとうございます。
ありがとうございます。かわいい。ทุกคนที่ร้านนะเขาถ่ายรูปให้เราด้วยอ่ะแบบเนี้ย ดูสิแล้วก็ให้เรานะคะ เขียนข้อความลงไปในกระดาษอันเนี้ยในการ์ดอันเนี้ยแล้วก็ให้ อ่าเจ้าของวันเกิด ไม่รู้เขียนอะไรอ่ะ เขียนอะไรดีอ่ะ <laughs> พี่เลยบอกว่าให้เขียนคำว่า ฉันรักคุณ <laughs> เป็นภาษาภาษาญี่ปุ่น
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไป
ありがとうございます。いただきました。
はい。ごちそうさまです。
ごちそうさまです。えあれ俺ごちそうになるんじゃないの？
私払ってあげます。
ありがとうございます。
ทุกคนกินอิ่มแล้วนะ คือจะบอกว่าอิ่มมาก แล้วก็อร่อยด้วยนะ ถ้าใครที่เป็นสายเนื้อนะ ก็ไม่ควรพลาดนะ ร้านนี้ควรจะแบบไปลองกินดูนะทุกคน เพราะมันอร่อยมากจริงๆ คือเนื้อเขานิ่มแล้วคืออร่อยอ่ะ เออ แนะนำว่าไปลองนะจ๊ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย